เวอร์ชันแม่ง
มาแล้วนะคะกับข้าว
องศา
เดี๋ยวมาดูกับข้าวกันนะคะ
อ้าว
ให้ดูกับข้าวไม่ได้ดู อันนี้เป็น ที่เราจะสวาปามกัน
ไก่ทอดนะคะ อันมึงดูดิ อันนี้คือไก่ทอดนี่ไงมึงชี้ไปที่
เยี่ยว
เอาชี้
ไก่สิ อันนี้คือไก่ทอดค่ะ อันนี้คือลาบหมูนะคะ อันนี้คือต้มแซ่บกระดูกอ่อน ส่วนนี้คือผักแล้วก็
ไม่อายเขาเหรอ
อันนั้นคือถั่วดำ
ไม่อายอายทำไมอะก็มีอ่ะ
อะไรอ่ะ อันนี้คือขนมจีนค่ะ
อันนี้คือตุ๊ด
อันนี้คือตุ๊ดค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะกินกันนะคะดูเพื่อน
เดี๋ยวเราจะถ่ายมาให้ดูนะคะ
จะกินดีไหม
ก่อนกินนะคะ
ๆอะไรนะคะ
ก็กินไปสิจะสักกี่บาท
ไม่ใช่ไอ้มิ้นมันจะกินดีไหมคือเหมือนว่า
คือว่า
อ๋อ
มันจะไม่กิน
เข้าใจป้าหนูไม่ได้ซีเรียสเรื่องตังค์แต่หนู
ใช่
ผิดอะไรวะ
ซีเรียสเรื่องน้ำหนักและความสวย
มิ้นจะไม่กิน
มิ้นนานๆที
กินไปเถอะนานๆด้วยกัน
ตัวเองอ่ะ
มิ้นนานๆทีคงไม่เป็นไรเราก็อ้วน
โอ้โหนานๆทีเขาบอกแดกตลอดเลย
เพราะมันขยายแล้วมันก็จะกินเรื่อย
ไปมิ้นเดี๋ยว
กินอะไรคะ
พาไปดิ้น
หนูก็ไม่
เดี๋ยวกลับ
อุ้ย
สวยอ่ะหมอบอกหนูอ้วน
บ้าน
กลัวไปวันเขา กลัวไปเขา อุ้ย
เราไปไหนคะ
ๆส่งคิดจะกู
กลัวไปเที่ยวแล้วแบบอ้วนอะไรเงี้ย
เฮ้ย
เนี่ยแหละเดี๋ยวมึงไปอันเนี้ยแหละมึงจะไม่อ้วน
กลัวกลัวไปเขาคิดจะกูดแล้วเดี๋ยว
ก็อร่อยนะคะลองไหมคะคุณพี่
ถ่ายผักออกมาไม่สวยแล้วอ้วน
นี่คู่รักค่ะคู่รัก คู่รักใช่ไหมคะอื
หืมเค็มว่ะ
ม อร่อยมากค่ะเขาบอก
กินแล้วก็ยังถ่ายอีก
เดี๋ยวรอให้อากาศไอ้นี่อาหารมาครบก่อนแล้วนะคะ
เริ่มกันเลย
เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่แล้วกัน
ค่ะเดี๋ยวรอให้กับข้าวมาครบก่อน
ฟ้าทำไมฟ้าไม่ยืดผม
แล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะคะ
ค่ะแล้วเจอ
ผม
บ๊าย
กัน
เหี้ยๆอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไปทำอะไรเลยจริง
บายค่ะแล้วเจอกันค่ะ
แล้ว